สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ประจำปีการศึกษา 2565 เวลา 15:22 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารสุรพัฒน์ 2 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีประจำปีการศึกษา 2565 เป็นวันแรก ในการนี้พระราชทานปริญญาบัตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน1คน พระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้ได้รับแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์เกียรติคุณจำนวน3คน พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาทั้งสิ้น 1,014 คนประกอบด้วยผู้สำเร็จการศึกษาจากสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรสำนักวิชาเทคโนโลยีสังคมสำนักวิชาแพทยศาสตร์สำนักวิชาสาธารณสุขศาสตร์สำนักวิชาพยาบาลศาสตร์สำนักวิชาทันตแพทยศาสตร์และสำนักวิชาศาสตร์และศิลป์ดิจิทัลดุษฎีบัณฑิตรุ่นที่ 24 มหาบัณฑิตรุ่นที่ 25 และบัณฑิตรุ่นที่ 27 รวมทั้งผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการบินพลเรือนซึ่งเป็นสถาบันสมทบของมหาวิทยาลัยได้แก่มหาบัณฑิตรุ่นที่ 9 และบัณฑิตรุ่นที่ 23 ในจำนวนนี้มีผู้ได้รับปริญญาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและได้คะแนนยอดเยี่ยมของสาขาวิชาต่างๆเข้ารับพระราชทานเข็มทองคำจำนวน 17 คน มีผู้ได้รับรางวัลสีปีบทองซึ่งเป็นรางวัลสำหรับนักศึกษาที่มีผลงานและความสามารถดีเด่นเข้ารับพระราชทานโล่เกียรติยศจำนวน1คนโอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่บัณฑิตความตอนหนึ่งว่าบัณฑิตทั้งหลายได้อุตสาหะเล่าเรียนจนสำเร็จการศึกษาแล้วย่อมปรารถนาที่จะออกไปประกอบอาชีพการงานเพื่อสร้างความสำเร็จและความเจริญมั่นคงให้แก่ตนเองแก่สังคมและประเทศชาติการจะทำให้ได้ดังที่กล่าวแต่ละคนจะต้องปฏิบัติกิจการงานโดยอาศัยความรู้ที่ถูกต้องแม่นยำทั้งความรู้ในสาขาวิชาเฉพาะที่บัณฑิตเล่าเรียนมาซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการปฏิบัติงานและความรู้ในสาขาวิชาอื่นๆรวมทั้งความรู้รอบตัวซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่จะเกื้อหนุนให้บุคคลมีความคิดที่กว้างขวางและทันสมัยสามารถพัฒนางานให้เจริญก้าวหน้าเท่าทันกับวิทยาการและความเปลี่ยนแปลงของโลก จึงขอให้บัณฑิตทุกคนหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอพร้อมทั้งติดตามความก้าวหน้าทางวิชาการและข่าวสารข้อมูลต่างๆและพิจารณาเลือกสรรข้อมูลที่ถูกต้องที่เป็นประโยชน์มาใช้ในการปฏิบัติงานถ้าทำได้ดังนี้แต่ละคนก็จะปฏิบัติงานในหน้าที่ได้สำเร็จผลและสามารถร่วมมือกันสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมและประเทศชาติอันจะส่งผลให้บ้านเมืองมีความผาสุกร่มเย็นและมั่นคงยั่งยืนตลอดไป